สวัสดีค่ะ ชาวราศีกันย์สำหรับคลิปในวันนี้จะเป็นการดูดวงความรักของชาวราศีกันย์นะคะ ประจำเดือนเมษายน 2565 นะ สำหรับชาวราศีกันย์นะคะ จะหมายถึงท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 22 สิงหาคม ไปจนถึงวันที่ 21 กันยายนนะคะ มาดูกันเนาะเป็นยังไงกันบ้างเปิดมาไพ่เพจเลยนะคะ เด็กถือดาบนะ เป็นไพ่ที่ ถ้าเป็นเรื่องความรักมันจะให้ความรู้สึกว่าเราเองอาจจะเป็นคนที่แบบ ค่อนข้างที่จะระวังตัวพอสมควรนะคะ แสดงว่ามีประเด็นนะ ประเด็นอาจจะมีคนที่แบบ เขาเรียกอะไรลุ่มล่ามอ่ะ พวกที่แบบว่า มือไวอะไรเงี้ย <laughs> นะ อาจจะเป็นคนที่แบบคนที่เราทำงานด้วยอะไรเงี้ย พวกนี้อาจจะแบบมาชอบเราอะไรเราอะไรเงี้ย มาเกาะแกะด้วยค่ะ ชอบมาเกาะแกะนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีมันก็หลีกเลี่ยงยากนะ ถ้าพูดถึงอ่ะ ถ้าเกิดว่าทำงานที่เดียวกันก็พูดเรื่องยาก พูดยาก เราหนีได้ยากอ่ะ เราทำได้แค่ระวังตัวแค่นั้นเอง บางทีก็เหมือนกับว่าเขาเรียกว่ามีประเด็นกันมาก่อนนะคะ แล้วทีนี้เนี่ยคุยกันแล้วพูดกันแล้ว คือเขาเรียกอะไร เราอาจจะไม่พอใจ เราไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่ที่คนคนนี้มาเกาะแกะนู่นนี่นั่น พยายามคุย พยายามเคลียร์ โอเคนะ พยายามทำให้เป็นประเด็นน่ะ มันกับว่า คือเนี่ยขึ้น The Devil มาด้วย คือเขาเรียกอะไรอ่ะ มีการล่วงละเมิด ใน ที่ทำงานกับผู้ร่วมงานเพื่อนร่วมงานบางทีมันหนียากไง นึกออกไหม เราอาจจะหนียาก แต่ว่า อย่างที่บอกนะคะว่า คือเราต้องการความชัดเจนอะ บางครั้งนี่คือ โอ้โห มันให้ความรู้สึกว่ามีการลงโทษกันด้วยนะ เป็น Talk of the Town อะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นเรื่อง อื้อฉาวอย่างเงี้ยค่ะ <laughs> เป็นเรื่องชื่ออื้อฉาวอะ เพราะฉะนั้นก็ สำหรับใครก็ตามที่มีประเด็นในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็ระวัง คือเราทำอะไรไม่ได้นอกจากระวัง แล้วก็ทำให้มันดัง พูดง่ายๆ เพราะเดี๋ยวนี้คือ ยุคของโซเชียลมีเดียแล้วเนี่ย มันเหมือนกับเดี๋ยวนี้วิธีการเรียกร้องมันก็ง่ายใช่ไหม เรามีคลิป เรามีหลักฐาน เรามีอะไรอย่างเงี้ย ก็เก็บไว้ พยายามเก็บหลักฐานเอาไว้นะครับ เวลาที่เขาแบบ มาเกาะแกะเราอะไรพวกเนี้ย เราอาจจะแบบ วานให้เพื่อนช่วยถ่ายอย่างเงี้ยก็ได้นะ ให้เพื่อนช่วย อย่างน้อยๆจะได้รู้ว่า เอ้ย เราไม่ได้แบบคิดไปเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม เราไม่ได้แบบจินตนาการไปเองแล้วมันไม่ใช่ ไอ้คนพวกนี้ประเภทเนี้ยคือแบบ มันต้องมีหลักฐานอะ ไม่งั้นพวกนี้มันจะทำเรื่อยๆนะคะ ก็ระมัดระวังในช่วงนี้ก็แล้วกันนะ บางครั้งเนี่ยถึงกับ เพราะว่าไอ้จงประเด็นตรงนี้นะคะ อาจจะมีการออกจากงานอะ มีโอกาสสูงมากนะคะถ้าเกิดว่า ในกรณีที่เป็นประเด็นที่เกี่ยวกับผู้ร่วมงานนะคะต้องบอกไว้ก่อนนะคะ ผู้ร่วมงานหรือเกี่ยวกับที่ทำงานของคุณนะคะมีประเด็นชู้สาวประเด็นการล่วงละเมิดอะไรพวกนี้นะคะ ก็ถึงขั้นอาจจะมีการออกจากงานนะ ต้องระวังเอาไว้คืออาจจะไม่ถึงว่า ตัวเราต้องระวังนะคะคือตัวเราต้องระวังคือแปลว่า <laughs> อย่าไปทำเองนะ <laughs> คือก็ต้องเข้าใจก่อนนะว่า มันมี2เคสนะคือ1เราเป็นผู้ถูกกระทำอันที่2คุณเป็นคนทำเองนะ นึกออกป่ะอย่าไปทำ อย่าไปทำผิดนะคะเพราะบางครั้งเนี่ยนะคะคุณต้องเข้าใจว่าเราอาจจะชอบเขาจริงก็ได้แต่ว่าอีกฝั่งเขาไม่ได้ต้องการไงเขาไม่ได้สนใจนั่นคืออย่าไปเกาะแกะนะคะให้มันเยอะมันจะกลายเป็นแบบ เรื่องราวใหญ่โตซึ่งบางครั้งเราอาจจะมองนะคะว่าเราอาจจะมองว่าเราไม่ได้ทำอะไรที่เกินเลยคือตัวเราอะเราอาจจะคิดว่าเฮ้ยฉันก็ไม่ได้ทำอะไรมากมายขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่า แต่ละคนคิดไม่เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระวังตัวนะคะ ระวังคำพูดอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงนะคะบางทีแบบ ไอ้คำพูดที่เราคิดว่าหยอกล้อเล่นกันสนุกๆอะไรเงี้ย มันอาจจะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตเราก็ได้นะ ระวังเอาไว้อย่าทำก็แล้วกันเอาไว้อย่าทำแล้วกันนะ ทีนี้ในเรื่องของ ครอบครัวคนที่แต่งงานแล้วเนี่ยเวลามี3ดาบหรือ Tower ขึ้นมามันไม่ค่อยดีนะ ต้องบอกไว้ก่อนในเรื่องของชีวิตแต่งงานเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ มันก็มีประเด็นเรื่องของความขัดแย้งแหละนะคะ อีกส่วนหนึ่งนะคะ นอกจากจะหมายถึงเพราะมันมีตัวนี้เข้ามาด้วยมันนอกจากจะหมายถึงเรื่องมีมือที่3เข้ามาเกี่ยวข้องแล้วเนี่ยนะคะยังอาจจะหมายถึงว่าสมาชิกภายในครอบครัวเราเนี่ยนะคะอาจ จะประสบอุบัติเหตุก็ได้นะคะอาจจะแบบ ต้องมีการผ่าตัดอะไรอย่างเงี้ยนะอาจจะเป็นโรคอย่างเงี้ยนะคะ หรือแม้กระทั่งการติดเชื้อในช่วงนี้นะคะโดยเฉพาะแบบช่วงเทศกาลวันหยุดเนี่ยนะคะที่ไปสังสรรค์กันอะไรกันอะไรอย่างเงี้ยเจอผู้คนเยอะแยะมากมายแล้วเนี่ยนะคะเราไม่ได้ระวังตัวเนี่ย นะคะมีโอกาสที่จะเกิดติดเชื้อมาเนี่ยเสี่ยงสูงแล้วกันนะคะก็ระมัดระวังในช่วงนี้นะคะอย่ากาดตกนะคะคุณต้องเข้าใจว่า คือจริงๆไม่ค่อยอยากจะพูดถึงสถานการณ์โควิดสักเท่าไหร่เพราะคิดว่าคือทุกคนควรต้องระวังตัวอยู่แล้วนะคะยอดทุกวันนี้คือมันเป็นประเด็นอยู่แล้วอยู่ว่ามันติดเชื้อเยอะมันเชื้อมันติดง่ายขึ้นมันแพร่กระจายได้เร็วขึ้นถ้าเราไม่ระวังตัวยังไงคุณก็มีโอกาส ที่จะติดสูงมาก ยกเว้นว่าคุณอยู่คนเดียวไม่สุงสิงกับใครนั่นก็อีกเรื่องนึงนะคะมัน ถ้าคุณได้ออกไปเผชิญออกจากบ้านไปเมื่อไหร่เนี่ยไปเจอคนนู่นนี่นั่นเนี่ยโอกาสติดสูงนะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งนะคะที่ต้องระวังไว้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะมันอาจจะไม่ได้แปลว่าเอ้ยมันมีประเด็นในเรื่องของ <laughs> ครอบครัวเท่าไหร่นี่ก็อีกช้อยหนึ่งนะคะมีความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นนอกจากมีนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยทะเลาะกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยนะคะคือถ้าเป็นเรื่องของความสัมพันธ์นะคะภายในครอบครัวคือ คุณอาจจะต้องเลิกแต่ว่าเลิกในที่นี้เนี่ยคือแบบเลิกเจ้าชู้นะ ไม่ใช่เลิกกับแฟนตัวเองนะคะ <laughs> เลิกเจ้าชู้นะคะ มันให้ความรู้สึกว่าคือเพราะอะไรเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยบางทีมันอาจจะเป็นพฤติกรรมความมักมาก คือมันอาจจะเป็นความชอบมันเป็นรสนิยมนะคะแต่ว่าไอ้รสนิยม เนี่ยบางอย่างของเราเนี่ยคือแบบมันก่อให้เกิดหายนะตามมาไงเพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันเลิกได้ก็เลิกเพลาๆลงบ้างดีกว่าอันนี้กว่าเพลาๆลงบ้างดีกว่าเพราะจริงๆแล้วคือในเรื่องของเนี่ยในเรื่องของความต้องการบางครั้งเนี่ยนะคะเนี่ย ไพ่ใบนี้มันหมายถึงความต้องการทางเพศด้วยนะอาจจะเป็นคนที่มีความต้องการทางเพศสูง นะคะพอมีความต้องการสูงมันต้องการการปลดปล่อยมันต้องการการระบายอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยคือแบบ วิธีการมันก็มีหลากหลายนะมีหลากหลายรูปแบบคุณอาจจะไปซื้อกินก็ได้นะคะนะเนี่ยซื้อกินแต่เวลาที่คุณไปซื้อเนี่ยอีกส่วนหนึ่งนะคะคืออีกหนึ่งความหมายคือว่าต้องระมัดระวังต้องมีการป้องกันเป็นอย่างดีนะคะโดยเฉพาะหนึ่งคือเรื่องของเพศ โรคทางเพศสัมพันธ์นะคะโรคติดเชื้ออะไรพวกนี้นะคะก็ต้องระวังตัวนะคะคือซื้อได้แต่ว่าก็ต้องรู้จักป้องกันด้วยนะคะรักสนุกก็ต้องรู้จักที่จะป้องกันแค่นั้นเองนะคะมันไม่ได้เป็นปัญหาไม่ได้แบบร้ายแรงอีกอันนึงก็คือว่าถ้าเกิดมีแฟนแล้วก็ไพ่ก็เตือนเลยนะคะว่า ลดได้ก็ลดนะคะเลิกได้ก็คือเลิกนะคะ เลิกทำตัวเจ้าชู้เลิกทำตัวตอแหลเลิกทำตัวไปแบบ <laughs> ไปกินนอกบ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือบางครั้งเขาก็ต้องความเข้าใจอะกับแฟนเรามากกว่าคือบางครั้งนะคะเรื่องของชีวิตคู่นะคะเรื่องของความสัมพันธ์ภายในครอบครัวเนี่ยบางครั้งเรื่องของเซ็กส์มันก็มีส่วนสำคัญอะแปลว่า สำหรับชาวราศีกันบางครั้งอาจจะรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องสำคัญป่ะ เซ็กส์มันเป็นเรื่องสำคัญในชีวิตที่เราอยากจะมีอะมันเป็นความสุขของเราอะไรประมาณนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคุณมีแฟนแล้วเนี่ยบางครั้งก็ต้องคุยกันทั้งสองคนทั้งสองฝ่ายนะว่าเอ้ยเหมือนกับเจอกันครึ่งทางอะตัวเองนะคะคือเนี่ยฉันเป็นคนที่แบบฉันอยากได้เยอะๆฉันอยากได้อาทิตย์หนึ่งกี่ครั้งกี่ครั้งอะไรว่ากันไปคุยกันนะคะเปิดอกคุยกันค่ะคุณเป็นแฟนกันแล้วนะคะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้วเนี่ยคือแบบเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดามากนะคะต้องคุยกันนะคะอะไรที่เรารับได้อะไรที่เรารับไม่ได้นะคะเหมือนกับว่าตกลงกันก่อนอ่ะเอาอย่างนี้นะตรงนี้ตรงนี้ได้นะตรงนี้ไม่ได้นะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุยกันได้เคลียร์กันได้เอาให้มันชัดเจนนะคะไม่ได้หมายความว่าจะต้องเลิกกันไม่ใช่นะถึงแม้ว่าไพ่มันจะ leading มาตรงนี้แต่ว่าไพ่มันตามมาในลักษณะนี้ก็คือน่าจะหมายถึงการ พยายามที่จะเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมอะไรกันมากกว่าพยายามที่จะหาข้อตกลงร่วมกันมากกว่าเพราะว่ามีไพ่6เหรียญกับ6ไม้เท้ามาด้วยนะสิ่งที่เราต้องการคือ เราไม่ได้อยากจะเลิกกับแฟนเรานะแต่เราเหมือนกับเราอยากจะหาจุดที่มันพอดีพอดีอะระหว่างคนสองคนอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคุยกันปรับความเข้าใจกันตัดสินปัญหาร่วมกันอะไรพวกนี้มันก็จะลด ช่องว่างระหว่างคนสองคนเข้าไปได้มากนะคะ มันก็จะเป็นในลักษณะประเด็นนี้ก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เช่นเดียวกันเนาะมันก็จะเป็นประเด็น <laughs> ปลีกย่อยค่อนข้างเยอะนะคะคือต้องบอกนะเป็นการดูดวงแบบทั่วไปมันไม่ได้หมายความว่าจะต้องตรงเป๊ะตรงเป๊ะอะไรกับทุกๆคนมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วนะคะไม่ใช่แบบเปิดมา10คนแล้วตรงๆทั้ง10คนเนี่ยแหละมันก็โอกาสเป็นไปได้ก็มีไงแต่มันโอกาสที่มันเป็นไปไม่ได้มันก็สูงเพราะฉะนั้นคืออะไรก็ตามที่มันไม่ใช่มันไม่ได้เกี่ยวข้องก็ผ่านๆไปนะคะก็ผ่านๆไปก็ถือว่าเอานี้มันไม่ใช่เราอะไรเงี้ยแต่ถ้า จะให้ดีก็คือแค่ฟังเอาไว้แล้วก็เอามาดูว่ามันเราสามารถที่แบบเหมือนกับเป็นข้อเตือนใจมากกว่านะคะว่าถ้าเกิดว่ามัน จะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเรามันก็มีโอกาสเกิดขึ้นถ้าเราต้องแบบระวังตัวหรืออะไรอย่างเงี้ยมีจุดไหนที่เราต้องระมัดระวังอะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยเพราะลักษณะของการดูไพ่มัน จะพยายามบอกในเรื่องการเตือนมากกว่าว่ามันมีโอกาสเกิดอย่างนี้นะอย่างนี้นะอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นคือถ้าเราแก้ได้ก็แก้อะไรที่แบบเราสามารถปรับปรุงได้อะไรเงี้ยให้ความสัมพันธ์มันดีขึ้นก็คือก็เอาไปปรับให้มันดีขึ้นกับคู่ของเราอย่างที่บอกนะคะเรื่องของความสุขทางเพศมันเป็นเรื่องปกติที่ต้องคุยกันนะคะถ้าคุณมีแฟนแล้วไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรบางคนอาจจะหมายถึงคุณอาจจะลองท่าใหม่ๆก็ได้เอาเงี้ยอะเวลาที่คุณมีเซ็กส์มันไม่ได้แปลว่าคุณต้องมีท่าเดียวไงบางคนจะรู้สึกว่าเอ้ยฉันอยากจะลองท่าแปลกๆเงี้ยมันก็เป็นรสนิยมคุณนึกออกปะ <laughs> มันไม่ได้มีอะไรผิดไม่ถูกคุณทำกับแฟนคุณนะคุณไม่ได้ไปทำกับคนอื่นนะคะคือทำกับแฟนไม่มีปัญหาถ้าทำคนอื่นเมื่อไหร่เนี่ยมันจะเป็นประเด็นกันตรงนั้นมากกว่านะคะก็ฝากเอาไว้เนาะสำหรับ <laughs> ชาวราศีกันนะทีนี้เนี่ยอีกอันนึงนะคะอย่าเพิ่งไป <laughs> อย่าเพิ่งไป สำหรับคนโสด คนโสดมีโอกาสได้เจอไหม มีนะคะมีโอกาสที่จะเจอนะคะมี โอกาสเจอคนที่ชอบคนที่ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะคะเพียงแต่ว่าอย่างที่บอกนะคะว่ามันเป็นในลักษณะที่ว่าอย่าไปคาดหวังมากนะคะอย่าไปคาดหวังเพราะอย่างที่บอกว่าไพ่ที่มันตามมันไม่ค่อยดีนะคะเอาเป็นว่าเราคุยพูดจาถูกคอกันแต่ว่าให้ดูกันยาวๆดีกว่านะคะอย่าดูกันระยะสั้น มีโอกาสที่จะเจอคนที่ถูกใจนะแต่ว่าให้ดูกันยาวๆจะเป็นในลักษณะนั้น ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์ไปเรื่อยเพราะบางครั้งเนี่ยคุณต้องเข้าใจก่อนว่าเรื่องของการที่จะเป็นแฟนกันเนี่ยบางทีเฮ้ยคบเจอกันแรกๆมันมีแต่ข้อดีอะตัวเองหาข้อเสียไม่ได้เลย <laughs> นึกออกไหมแต่พอรู้จักไปเรื่อยรู้จักไปเรื่อยอีนี่ไม่ใช่ละ <laughs> นึกออกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ละเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วก็ฉันก็โอเคอ่ะฉันก็เลิกลาไปอย่างเงี้ยก็มีโอกาสเกิดขึ้นได้เนาะมันก็จะเป็นในลักษณะนั้นแหละเรื่องของความสัมพันธ์เพราะว่ามันไม่ได้แปลว่าเฮ้ยเจอปุ๊บแล้วจะชอบปั๊บปิ๊งคือปิ๊งอ่ะได้ถูกป่ะ รู้สึกดีๆรู้สึกใช่อะไรเงี้ยมันได้ไงแต่ว่าถ้าไปอีกสักพักนึงเจอกันไปอีกสักหน่อยนึงอะไรเริ่มรู้จักกันมากขึ้นเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่แล้วก็ได้อะไรเงี้ยเขาเลยเริ่มเปิดเผยความจริงอะไรเงี้ยเฮ้ยคนนี้มันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นก็ให้ระวังเอาไว้แล้วกันเรื่องความรักคือไพ่เตือนในลักษณะให้ระมัดระวังมากกว่านะคะไม่ว่าคุณจะมีโสดไม่ว่าคุณจะโสดหรือเปล่าไม่ว่าคุณจะมีแฟนหรือยังมีแฟนแล้วหรือแม้กระทั่งคุณแต่งงานมีครอบครัวแล้วอะไรเงี้ยไพ่ก็จะเตือนในลักษณะให้เราระมัดระวัง นะคะ เรื่องที่แบบความขัดแย้งที่มันจะมีโอกาสที่จะเกิดขึ้น แล้วก็ความขัดแย้งที่มันมาเนี่ยบางทีมันเกิดขึ้นจากคนอื่นไม่ใช่ตัวเราด้วยนะคะ เกิดขึ้นจากคนอื่นไง ก็อย่างที่บอกว่ามีโอกาสที่มีเรื่องของมือที่3ก็ได้ แต่ว่ามันก็มาด้วยหลายสาเหตุแหละ อย่างที่บอกอันนี้คือที่มันเป็นลักษณะที่เด่นก็คือเรื่องของความสัมพันธ์อะไรเงี้ย เรื่องของเซ็กส์เนี่ยมันก็จะเป็นประเด็นค่อนข้างเป็นประเด็นที่ เป็นใจความสำคัญอะเนาะ มือที่3แม่งมีแต่เรื่องนี้แหละ <laughs> ไม่มีเรื่องอื่นหรอก บางทีแบบอยากจะแยกมันก็ยอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบมันกลายเป็นเรื่องอย่างที่บอกนะ เป็นเรื่องปกติไปซะแล้วอะไรเงี้ย เวลาที่ไปมีอะไรกับคนอื่นอะมันคือแต่คุณต้องเข้าใจนะว่าบางทีเนี่ยไปมีอะไรกับคนอื่นเนี่ยจะเป็นเพียงแค่ความสนุกแบบชั่วคราวก็ได้อย่างที่บอกนะคะว่าตั้งแต่ต้นแล้วนะคะ เป็นความสนุกแค่ชั่วคราว อาจจะเป็นการซื้อบริการอย่างเงี้ยก็เป็นไปได้ การเปย์อะไรอย่างเงี้ยเพื่อความบันเทิงเพื่อ entertain เฉยๆก็เป็นไปได้ เพราะนั้นคือก็ไม่ได้แปลว่าทุกครอบครัวจะต้องแตกหักกันมันก็ไม่ใช่ แต่ว่าถามว่ามีแนวโน้มมีโอกาสไหมก็มี มันขึ้นอยู่ว่าคุณคุยกันได้หรือเปล่า คุณเคลียร์กันได้ไหม คุณอภัยให้ได้หรือเปล่าเนี่ย ไพ่ใบนี้ก็เป็นเรื่องของการคุยกันให้ชัดเจน แล้วก็ ให้อภัย ในที่นี้เขาก็โอเคนะ ถ้าคุณให้อภัยได้มันก็ดี แต่ถ้าเกิดว่า มันไม่ได้เนี่ย มันก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าในอนาคตถ้าเขาสามารถที่จะปรับปรุงตัวได้อะไรได้อย่างเงี้ย มันก็เป็นการให้โอกาสดีกว่านะ เป็นกรณีที่ว่าให้โอกาส ปรับปรุงตัวอย่างที่บอกไปตั้งแต่ต้นนะ อะไรที่มันเลิกได้ก็คือเลิก เลิกเจ้าชู้ เลิกตอแหล เลิกโกหกสักทีอะไรอย่างเงี้ย เลิกมากๆในกามารมณ์อะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันก็ นะ เอาว่าก็คุยกันแล้วกันนะคะ ระหว่างคนสองคนเนาะ มันเป็นเรื่องระหว่างคนสองคนที่แบบบางทีเราก็ไม่ได้รู้ตื้นลึกหนาบางนะคะ ว่ามันมากน้อยแค่ไหน แต่ว่าก็เป็นว่าไพ่มันขึ้นมาในลักษณะนี้แล้วก็ว่ากันไปตามนั้นนะคะ ก็อย่างน้อยๆนะคะ เน้นนะคะ เน้นในเรื่องที่ว่าพยายามพูดคุยปรับความเข้าใจกันก่อนนะคะ พบกันครึ่งทางค่ะ คนละครึ่งนะช่วงนี้นะคะ คนละครึ่งอะไรที่เรารับได้อะไรที่เรารับได้ คุยกันเปิดใจกันอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะ จะทำให้แบบความสัมพันธ์มัน ยังคงอยู่ต่อไปได้ ก็ประมาณนี้นะคะ ก็ฝากไว้สำหรับชาวราศีกันทุกๆท่านเลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปในวันนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเนาะสำหรับชาวราศีกันนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ